แกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวกป่าเด้อ แนวกินหายากพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆ มา มา มากินนำกันพี่น้อง นี่ เห็ดปวกพี่น้อง ได้เห็ดปวกมา คั้นใส่น้ำยานางแล้วเด้อ เครื่องตำใส่แล้วก็เอาผักติ้วลงใส่เลย เอา รอน้ำเดือดจักหน่อย เติมน้ำปลาร้าลงใส่ แนวขาดบ่ได้ อันนี้แฮ่งขาดบ่ได้พี่น้อง ผงชูรสใส่ลงไป นี่ผักแกงใส่ก็มีอีตู่ ใบชะอม แล้วก็กระเจี๊ยบพี่น้อง เติมเกลือลงจักหน่อยพี่น้อง ให้มันมีความนัว ใส่ผักลงไปเลย อันนี้บ่ต้องแกงโดนพี่น้อง ใส่ผักแล้ว หอม ใบอีตู่ ใบชะอม ใบผักขาเฮานี่แหละพี่น้อง โอ้โห เห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวก โดนๆ ปีหนึ่งจะได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แนวกินหายาก บ่ได้กินง่ายๆ ดูนะ เป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อพี่น้องกินข้าว <laughs> ได้แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดปวก <laughs> มื้อนี้ได้ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว โอ้ย โดนๆ จะได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก <laughs> แนวมันหากินยาก คือแซ่บแท้ ขาเห็ดปวกพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆ พี่น้อง หวาน โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอา คำนี้แซ่บๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ โอ้ย แซ่บครับ